โอ้ อกหักแล้วหมอนี่น้ำตาออกอยู่ โอ้ย อย่าไปเสียใจนะ คันไผบ่เห็นค่าเฮา เขาก็บ่มีค่าพอให้เฮาจดจำแหละ กูสิบอก สบายดีท่านผู้เบิ่ง มื้อนี้เฮาสิพากันไปปลอบใจควาย ควายเขาอกหักแล้วเดี๋ยวนี้ นี่ มันยืนเหม่ออยู่ ผู้สาวหนีตามผู้ชายไปเดี๋ยวนี้นะ จักข้อยสิเฮ็ดจั่งใดยังว่า ก็เลยสิไปปลอบใจมันเบิ่งจักบาดนี่ อกหักแล้วหมอนี่เด้อ ยืนเหม่ออยู่ ก็เบิ่งติล่ะฮะ น้ำตาก็ออกอยู่ฮะ โอ้ย ไป เฮาสิพากันไปปลอบใจมัน โอ้ย เจ้า มึงเป็นจั่งใดน้ำตามันคือออกเดี๋ยวนี้ อกหักบ่เดี๋ยวนี้ฮะ กินข้าวแล้วบ่ ฮะ บ่ปะ อาบแล้วบ่น้ำนะ ฮะ นี่ คือบ่ปากเดี๋ยวนี้ โอ้ ยามหนาวแล้วบ่อยากอาบน้ำได้มึงนี่ได้ ห่านี่ โอ้โต โอ้ น้ำลายเหย เมาแล้วหมอห่านี่ก็เบิ่งคักเลย มึงเป็นหยังเดี๋ยวนี้ โอ้ แข้วก็บ่ผัดเด้อมึงเด้อ ห่า ผัดแน่แข้ว กูบอกให้ใส่คอลเกต โอ้ โอ้ เสียงสิมาหยำอยู่ กินอีหยังของ เออ นี่ อันนี้แหละตัวเขาเอาไปทอดนะเนาะ เนื้อมันตัวเขาทอดกินในฮ้านเบียร์นี่ น้ำบ่อาบ จักมื้อแล้วมึงบ่อาบน้ำ ยันพออาทิตย์หนึ่งบ่จักเดี๋ยวนี้ โอ้ย เสี่ยวเอ้ย โอ้ ยืนเฉยอยู่ไหน อย่าเข้าไปนะ โอ้ อกหักแล้วหมอนี่น้ำตาออกอยู่ โอ้ย อย่าไปเสียใจนะ คันไผบ่เห็นค่าเฮา เขาก็บ่มีค่าพอให้เฮาจดจำแหละ กูสิบอก มึงบ่ต้องไปเสียใจนำเขา ส่ำผู้หญิงคนเดียวน่ะ หาใหม่ดีกว่านี้ เอาว่ากูสิหาให้ มา บ่ได้อึด ผู้หญิงตัวเดียวน่ะ คนเดียวน่ะแหม อย่าไปเสียใจ มึงเช็ดน้ำตาแล้วนะ แลงมึงกินเบียร์เฮาสองคน ได้บ่ ห่านี่ บ่มีปาก ได้มาเถอะ มาอยู่ในกล่องก็ลืมไปเด้ ผีกระดานอำเลย มึงถ่ายแล้ว
นี่นะ ผาดปากนะ
ถ่ายแล้วเดี๋ยวนี้ เออ ถ่ายไปแล้ว
เอาหน่วยน้ำมาคุยนะ
คือนูดพวกนี้เป็นบ้า นูด
โอ้ย ไปเลยตุ้ย
นี่ซ้ำ ไง
ดึงมันมาสิ มึงก็ได้ โอ้ย มันมีแฮงก็ดึงคุ้ย
โอ้ย
โอ้ย กูเบื่อ กูเบื่อเด้ เอา